สวัสดีเด็กๆป .6 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูนงนุชในเรื่องของความหมายตรงและความหมายแฝง ซึ่งหัวข้อนี้ โอเน็ตมักจะออกในเนื้อหาตรงนี้นะคะ ความหมายตรงและความหมายแฝงเนาะก่อนอื่นมารู้จักความหมายกันก่อน ความหมายตรงหรือเราจะเรียกว่าความหมายโดยตรงก็ได้นะคะ ความหมายโดยตรงนะคืออะไร ชื่อก็มันก็บอกแล้วว่าตรง เพราะตรงนั้นต้องเป็นคำที่มีความหมาย ตรงตามพจนานุกรม มีความหมายตามพจนานุกรมนะคะเขาเรียกว่าความหมายตรง ทีนี้ ความหมายแฝงหรือเราจะเรียกว่าความหมายเปรียบเทียบ ความหมายโดยนัยก็ได้ก็คือ คำที่ไม่มีความหมายตรงตามพจนานุกรมมักใช้เป็นคำที่เปรียบเทียบหรือจะเป็นสำนวนก็ได้ เอาง่ายๆคือถ้าเห็นความหมายตรงในรูปประโยคก็คือมันต้องมีความหมาย ตรงตามพจนานุกรม แต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยหรือความหมายแฝงนะคะ จะเรียกชื่ออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ไม่ผิดนะก็คือต้องเป็นคำที่มีความหมายเปรียบเทียบหรือจะเป็นสำนวนก็ได้ เนาะทีนี้มาดูตัวอย่าง ตัวอย่างค่ะคำว่าเก้าอี้ เก้าอี้นะ ถ้าความหมายตรงก็คือทำไมคะ ที่สำหรับไว้นั่งใช่ไหมแล้วก็มีขา เช่น แม่ซื้อเก้าอี้ทำงานตัวใหม่ อันนี้ก็คือมีความหมายตรงกับความหมายก็คือไว้สำหรับนั่งเนาะแต่ถ้าความหมายแฝงล่ะ เก้าอี้จะไม่ใช่ที่นั่งแล้ว เก้าอี้จะหมายถึงตำแหน่ง เก้าอี้หมายถึงตำแหน่งนะคะ เช่น เขานั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี นั่นก็คือเขาทำไมคะ มีตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะ ต่อไปคำที่สองค่ะ ไฟเขียว ไฟเขียวนะ ถ้าความหมายตรงก็คือทำไมคะ สัญญาณไฟที่รถสามารถทำไมวิ่งผ่านสัญจรไปมาได้ใช่ไหมคะ ไฟเขียวนะ แต่ถ้าเป็นความหมายแฝงล่ะ ความหมายแฝงก็คือเห็นชอบอนุมัติหรืออนุญาต เช่น โรงเรียนไฟเขียวให้ดำเนินการงานต่างๆเนี่ย ก็คือโรงเรียนทำไมคะ อนุมัติให้ดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ เห็นไหมว่า ถ้าความหมายตรงก็คือ มีความหมายตรงตามพจนานุกรมเลย ไฟเขียวก็คือรถวิ่งผ่านได้ แต่ถ้าเป็นความหมายแฝงก็คือต้องมีการเปรียบเทียบ หรือเปรียบเทียบสำนวน หรือเปรียบเทียบประโยค เพราะฉะนั้นจะรู้ว่ามันตรงหรือมันแฝงต้องดูที่รูปของประโยคนะคะ อ่ะนางฟ้า ถ้านางฟ้าความหมายตรงก็คือ เทวดาผู้หญิงที่อยู่บนสวรรค์ เช่นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ แต่ถ้าเป็นความหมายแฝงก็คือผู้หญิงที่ทำไมสวยมาก สวยงามมากๆนะคะ เช่นพี่สาวใจดีเหมือนนางฟ้า แสดงว่าใจดียังไงคะ ไม่ใจร้ายเลยใช่ไหมใจดีมากเลย อ่ะต่อไป มือขวา มือขวาก็คือถ้าความหมายตรงก็คือมือที่อยู่ข้างขวา เช่น ฉันถนัดเขียนด้วยมือขวา อ่ะแต่ถ้าเป็นความหมายแฝงจะไม่ใช่มือขวาแล้วก็คือเป็นทำไมคะลูกน้องที่สำคัญที่เจ้านายไว้วางใจให้ทำงานพิเศษใช่ไหม เช่นพ่อเป็นมือขวาให้นักการเมืองแสดงว่าพ่อทำไมคะ เป็นคนที่คอยทำงานใกล้ชิดเจ้านายเลยใช่ไหม ต่อไปค่ะ หมาวัดอันนี้เจอบ่อย หมาวัด ถ้าความหมายตรงก็คือสุนัขที่ทำไมอาศัยอยู่ในวัดอยู่ตามวัด เช่นหลวงตาเลี้ยงหมาวัดหลายตัว แต่ถ้าเป็นความหมายแฝงก็คือทำไมคะ ผู้ที่ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งแล้วก็มีแต่คนรังเกียจ เช่นเขาทำตัวเร่ร่อนเป็นหมาวัด แสดงว่าถ้าใครว่าเราเป็นหมาวัด ความหมายก็คือเชิงแง่ลบใช่ไหมคะ เช่นเธอเป็นดอกฟ้าแต่ฉันเป็นหมาวัดแสดงว่าเป็นบุคคลที่ไม่คู่ควรกันใช่ไหม อันนี้เจอบ่อยไหมคะคำว่าหมาวัด เจอบ่อยเนาะ อ่ะต่อไปหิน ถ้าหินความหมายตรงเลยนะ ก็คือของแข็งที่อยู่ตามธรรมชาติใช่ไหมคะ รวมตัวกันเป็นก้อนๆเนี่ย อย่างเช่นเขาปาก้อนหินโดนสุนัขก็คือความหมายตรงก็คือนี่เลยเป็นแร่ตามธรรมชาติเนาะ แต่ถ้าความหมายแฝงก็คือมันยากมาก หรือว่าเข้มงวดมากนะคะ อย่างเช่นข้อสอบชุดนี้หินมาก แสดงว่าข้อสอบชุดนี้ง่ายไหมคะ ง่ายไหม ไม่ง่ายเลยนะ คือมันหินมากก็คือยากมาก แต่ถ้าคำว่าง่าย ง่ายเราจะใช้คำว่ากล้วย กล้วยกล้วย เช่นข้อสอบชุดนี้กล้วยมาก แสดงว่าข้อสอบชุดนี้ง่ายมากนะคะ อ่ะ เด็กเลี้ยงแกะ เด็กเลี้ยงแกะ ถ้าตรงตามความหมายก็คือเด็กที่มีหน้าที่เลี้ยงดูแกะ แต่ถ้าความหมายแฝงก็คือ คนที่ทำไมคะ ชอบพูดจาโกหกเลวไหล แล้วก็เป็นคนที่หลอกลวงคนอื่น เหมือนกับนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะเลย ก็คือเธอชอบพูดจาเลวไหลจนได้ฉายาว่าเป็นเด็กเลี้ยงแกะ แสดงว่าไม่พูดความจริงนะคะ อันนี้เรียกว่าความหมายแฝงเนาะ อุ้ม อุ้มก็คืออาการที่ใช่ไหมคะ ใช้แขนโอบหรือช้อนตัวขึ้นมา เช่น แม่อุ้มน้องอย่างอ่อนโยน แต่ถ้าความหมายแฝงคือการลักพาตัวไป การลักพาตัวไปนะคะ เช่นนักการเมืองถูกอุ้มฆ่า อันนี้จะเจอในข่าวบ่อยเนาะที่มีอุ้มเรียกค่าไถ่แบบเนี้ยเขาเรียกใช้คำว่าอุ้ม ก็คือเป็นความหมายแฝงนะคะ อ่ะทีนี้ให้ดู ตัวอย่างคำที่มักจะออกข้อสอบโอเน็ตบ่อยๆเลยในชั้นป .6 นะ เช่นคำว่าดาว ดาวคือดาวที่อยู่บนท้องฟ้าในเวลากลางคืนเห็นแสงระยิบระยับเนาะ แต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยหรือความหมายแฝงเนี่ย ดาวจะหมายถึง คนที่มีความโดดเด่นในด้านใดด้านหนึ่ง เช่นเป็นดาวโรงเรียนใช่ไหม เป็นดาวกีฬาอย่างเงี้ยก็คือมีความสามารถ แบบยังไงล่ะ มีความโดดเด่นในเรื่องนั้นๆแหละเขาเรียกว่าดาว หรือเต่า เต่า ถ้าความหมายตรงก็คือเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหมมีกระดงกระดองใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเป็นความหมายแฝงก็คือมันเชื่องช้าหรือมันโง่ เช่น เธอทำงานอย่างกับเต่าแสดงว่าทำงานไปยังไงทำงานได้ช้ามากๆเนาะ หมู อันนี้ก็คือสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม แต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยหรือความหมายแฝงก็คือมันง่ายมาก คล้ายๆกับคำว่ากล้วยเลยค่ะ กล้วยก็ใช้ ว่าง่ายเหมือนกัน เก้าอี้อันนี้บอกไปแล้ว เก้าอี้ก็คือทำไมคะ มีที่นั่งที่มีขาเนาะ แต่ถ้าเป็นความหมายแฝงก็คือหมายถึงตำแหน่ง มือขวา อันนี้ก็บอกไปแล้วมือข้างขวานะคะ ถ้าเป็นความหมายตรง ถ้าความหมายแฝงก็คือผู้ช่วยที่มีความสามารถคอยทำงานใกล้ชิดกับ ผู้บังคับบัญชา แล้วก็ผู้บังคับบัญชาไว้ใจมากๆเลยนะเขาเรียกว่ามือขวานะคะ ลิง อันนี้พวกเราน่าจะเจอบ่อย ลิงก็ถ้าความหมายตรงคือสัตว์ชนิดหนึ่ง แต่ถ้า เป็นความหมายแฝงก็คือซนมากหรือว่าดื้อมากๆเขาก็เรียกว่าลิงนะคะ อันนี้มักจะเจอในข้อสอบโอเน็ตนะ ทีนี้มาเป็นหน้าที่ของเราครูจะมีข้อสอบโอเน็ตให้ประมาณ 5 ข้อ แล้วก็ให้พวกเราลองทำข้อสอบดูนะคะ อันนี้ข้อที่ 1 ข้อที่ 1 ข้อ 2 นี่นะคะครูก็จะระบุปีไว้ว่ามันจะออกปีไหนบ้าง อันนี้ในเรื่องของความหมายของคำนะ เห็นไหมคะ มันออกทุกปีเลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ ครูจะให้พวกเราลอกโจทย์นะคะ แล้วก็ ลอกโจทย์แล้วก็ตัวเลือกนะ ถ้าคิดว่าข้อ 1 ตอบ 1 เธอก็กากบาทข้อที่ 1 นะคะ มีใครสงสัยไหม เกี่ยวกับความหมายตรงและความหมายแฝง ไม่มีนะคะสำหรับวันนี้ก็ให้นักเรียนทบทวนในเรื่องของความหมายตรงและความหมายแฝงแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ